นี่ทุกคนนี่ อ๋อทุกคนอยู่นี่เองทุกคน มันอยู่นี่เอง ว้าวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับท่าน โอ้ยเนาะ กลั้นใจดึงทุกคนนะเพื่อนๆกลั้นใจดึงแล้วเนี่ยถึงจะออกอ่ะ โอ้ สวัสดีครับวันนี้ก็เช้าวันใหม่นะครับ วันนี้ก็ผมเองก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ วิธีการเลี้ยงปลวกเพื่อเอารอเห็ดปลวกนะครับเราจะเลี้ยงปลวกนะแต่เราก็ทำจากเจ้าปลวกเช่นกันนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับการทำของผมก็จะคล้ายๆช่องคนอื่นนะครับที่เอาเจ้าปลวกแล้วก็มาผสมกับข้าวแล้วข้าวสุกเนาะแล้วก็มีน้ำตาลเนาะก็หมักไว้3 วันแล้วก็จะเติมน้ำอีก7 วันแล้วค่อยไปใช้แต่ขั้นตอนผมจะต่างจากคนอื่นทุกคนซึ่งมันต่างจากคนอื่นมากเราจะมีกระบวนการทำที่ต่างจากคนอื่นเราจะไม่ใช้รถเราจะกระบวนการของผมคือจะให้ปลวกกับทำงานกันเอง เพื่อเราเพื่อไงคือเราเลี้ยงปลวกนั่นแหละเพื่อรอเอาเห็ดปลวกที่จะขึ้นที่ตรงนั้นโอเคไปดูกันเลยทุกคน โอเคทุกคนอันนี้ก็คือน้ำ หมักเจ้าปลวกทุกคน ซึ่งเราทำไว้เนาะน้ำรู้สึกว่ามันเข้มข้นมากทุกคนเนี่ย นะครับ มันก็จะเข้มข้นมากเพราะผมทำแบบเยอะมากแล้วก็ใส่น้ำนิดเดียวเองปรากฏว่าน้ำมันออกสีน้ำตาลเลยเพราะว่ามันเข้มข้น ออกน้ำตาลเลยออกเป็นสีเหมือนกาแฟเนาะคือมันเข้มข้นมากวันเถอะ เราใส่น้ำนิดเดียวเองแต่ว่าหัวเชื้อเนี่ยมันเยอะเกินเนาะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูทุกคนขั้นตอนต่อไปเราต้องทำยังไงเราต้องไปหา เราจะหมักอีกซ้ำหนึ่งอีกชั้นหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเราไปดูต่อทุกคน โอเคเพื่อนๆตัวนี้ก็คือน้ำหมักเจ้าปลวกทุกคนที่มันเชื้อเข้มข้นเนาะ เชื้อเข้มข้นส่วนนี้ก็จะเป็น ลำทุกคนลำมันหมายถึงว่าเราเอาเชื้อตัวนี้ที่เราหมักไว้ทั้งหมด10 วันนะเนาะ เรามาผสมลำแล้วเราก็หมักไว้อีก2 วัน 3 วันแล้วทำคล้ายๆเหยื่อตกปลาเพื่อนๆ หมักเพื่อให้เชื้อเนี่ยมันเข้าซึมในอีก3 วัน เข้าลำให้หมูเนี่ยให้หมูให้ไก่นี่แหละลำนี้นะครับเราหมักนี่อีก3 วันเอาเชื้อตัวนี้นะครับเนี่ย จากนั้นเราก็จะหมักไว้3 วันเพื่อให้มันขึ้นลามันจะขึ้นลาเหมือนเดิมทุกคนไง มันขึ้นลามันจะขึ้นเชื้อมันก็จะเดิมเหมือนเดิมจากนั้นเราก็พยายามหมักให้เพื่อให้มันซึมเข้าเยอะๆเนาะหมายถึงว่ามันซึมเข้าตัวเนื้อเนี่ยจากนั้นเราเอาเชื้อตัวนี้นะครับ ไป ให้ปลวกมันกินพวกนั้นเถอะไปให้ปลวกมันกินเราจะไม่ผสมน้ำแล้วลดนะครับสูตรผมจะไม่ผสมน้ำครับเราจะไป หาที่ปลวกอยู่เลยเราจะไปขุดรูหาที่ปลวกอยู่วันเถอะแล้วค่อยเอานี้ให้ปลวกมันกินพูดง่ายคือเราเลี้ยงปลวกเพื่อเอาปลวกมันจะทำงานของมันเองมันจะกินเชื้อตัวนี้เข้าไปที่อาณาจักรของเขา แล้วมันก็มีเชื้ออยู่ตามทุกที่เขาอยู่มันเถอะจากนั้นเห็ดปลวกมันจะขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะเราจะไปหา เราจะไปหาปลวกกันในป่าทุกคนเนาะ โอเคทุกคนไปดูต่อเลยนะครับนี่เราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยเนาะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงป่าทุกคนเราก็มาหา ที่ปลวกอยู่เนาะซึ่งที่ตรงนี้เราก็เคยเอาเรามาเอาเจ้าปลวกนี้ไปแหละเราจะเหมือนกับว่าเราเอาเจ้าปลวกนี้ไปทำเชื้อเราเอาเชื้อเนี่ย ผสมลำเพื่อเอามาแทนทดแทนกันหมายถึงว่าเอาอาหารให้เขาเลี้ยงเขานั่นแหละ เราจะขุดที่เดิมที่เราเคยเอาเจ้าปลวกไปทุกคนเพราะวันนั้นผมก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ โอเคได้ไปดูทุกคน ลักษณะที่ผมขุดน่าจะเป็นตรงนี้เพื่อนๆนะครับ น่าจะเป็นตรงนี้ที่ผมขุดรอยขุดครับตรงนี้อีกอันหนึ่ง ผมขุด4ที่ทุกคนนี่อันหนึ่งแล้วก็อันนั้นอีกอันหนึ่ง ผมเอาเจ้าปลวกไปประมาณ3กิโลทุกคนอยู่นี่ได้3กิโลนะ ผมจะขุดตรงนี้ทุกคน แต่จะเอาเชื้อลงใส่เนาะ ค่อยๆขุดทุกคนนะตรงนี้เราค่อยๆขุดนะครับ ปึ๊บค่อยๆขุด โอเคทุกคน เราก็จะมีรูอย่างนี้ทุกคน เราก็จะเห็นรูอย่างนี้เนาะ รูที่ปลวกมันอยู่ทุกคน นะครับ รูที่ปลวกมันอยู่เราจะใช้เชื้อตรงนี้ลงไปทุกคน เชื้อตรงนี้ลงไปอย่างนี้เลย นะครับ เราจะเอาเชื้อไว้ตรงนี้ในรูนี้นะครับแล้วก็รูนี้ทุกคนเนี่ยครับ ที่เราเคยเอาเจ้าปลวกออกไปนะครับเราจะขุดเราจะกลบฝังไว้เลยนะครับ เพื่อนๆ นี่เชื้อเราเนาะทุกคนเตรียมมาดูมือเราเละมือเลยขุดนะครับ ส่วนนี้ก็เชื้อเราจะใส่นะครับ เนาะ เราใส่ในรูนี้เลยทุกคน โอเคทุกคนเราก็รูนี่ก็เชื้อแล้วเนาะเราจะใส่ไว้ในรู ครับตามธรรมชาติเขาเลยนะครับให้เขามากิน คือให้เขามากินแล้วให้เขาไปสร้างอาณาจักรของเขาทุกคน นี่คือเชื้อเห็ดเลยนะครับเยอะแต่ใส่เยอะมากทุกคนดูดิ รูนึงเยอะมากนะครับเกือบเต็มรูเลยครับ นะครับเชื้อเยอะมากนะครับเราใส่ไปอย่างนี้เลยเนาะ นะครับ อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้ นะครับเอาเห็นรูนี้แค่นี้พอนะคน แล้วมาใส่รูนี้ทุกคน ครับเดี๋ยวรูนี้เราจะใส่รูนี้นะครับ รูนี้เราก็ทำเช่นกันเพื่อนๆเราจะใส่ไปในรู เพื่อให้เขาเอาอาหารนี้ไปเลี้ยงอาณาจักรของเขาหมายถึงว่า ไปที่บ้านเขาว่างั้นเถอะไปเลี้ยงที่ เขาอยู่อ่ะ ในใต้ดินเนี้ยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เราใส่เยอะๆเลยครับเราไม่ต้องเสียดายนะครับ เราโยนแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับใส่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะไป เดี๋ยวเขาจะออกมาหากินเองครับ นะครับ เขาต้องมาสร้างอาณาจักรของเขานะครับ โอเคเพื่อนๆจากนั้นเราจะเทหัวเชื้อนะครับตัวนี้ลงไปเลยนะครับผสมนิดนึงจริง จริงๆเราไม่เทก็ได้ทุกคนตัวเนี้ย เริ่มมาเลยทุกคนตัวเนี้ย เราเทลงไปเลยทุกคนเทราดตัวเนี้ยนิดนึง ผสมให้มันเปียกๆเป็นหัวเชื้อนะครับเนาะ ข้างบนนี้ก็เช่นกันเพื่อนๆเราเทไปเลยหัวเชื้อ นะครับเทไปนี้เลย นะครับ ตอนที่เราจะปิดเราจะมาหาไม้มาปิดอย่างนี้ทุกคน ปิดเพื่อให้มันเป็นโพรงอยู่เหมือนเดิมเนาะเราจะปิดอย่างนี้ทุกคน ปิดเอาไม้มาดันไว้ให้เป็นโพรงแล้วจะค่อยเอาดินกลบนะครับทุกคน ตอนนี้ลักษณะเหมือนกันเนาะเราพยายามเอาไม้มาปิดตรงช่วงนี้ทุกคนแล้วก็พยายามเอาดินกลบ จะปิดให้มันเป็นโพรงอยู่ข้างในอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคเนาะทุกคน ลักษณะนี้ทุกคนลักษณะนี้เราเอาดินเศษไม้ที่เขากินเนี่ยมา ปิดแล้วก็เอาดินกลบอีกทีนึงเนาะเพื่อให้เป็นโพรงข้างในเนาะปลวกเขาก็ยังอยู่ทุกคนนี่ปลวกเขาอยู่นะครับโอเคทุกคน โอเคเพื่อนๆเนี่ยเราก็ใช้ดินแห้งนะครับปิดไว้นะครับปิดรูนะครับปิดรู จากนั้นเราจะขุดนี่กลบเลยนะแถวนี้ นะครับลักษณะนี้เนาะ เอาดินเดิมๆนะทุกคนกลบนี่เลย นะครับ นี่ครับขุดรูไว้ ปิดที่นี่เลย นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ แน่นๆเลยครับปิดไว้เลย เดี๋ยวปลวกเขาจะ หมายถึงว่าเขาจะทำงานเขาเองหมายถึงว่าสร้างอาณาจักรเขาเอง เราไม่ต้องมาสนใจเขาครับทุกคน โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็กลบเรียบร้อยเนาะเราไม่มี เขากลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะปิดไว้ในแบบนี้เลยทุกคนให้ปลวกก็ทำงานกันเองหมายถึงเขาจะสร้างอาณาจักรข้างในตรงข้างในนี้เนาะแถวๆนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจาปลวกอยู่ตรงนี้ขุดตรงนี้น่าจะเจอรูทุกคนตรงเนี้ย นะมีรูทุกคนเนี่ย เนี่ยตัวนี้มีรูทุกคนมีรูปลวกนี่มีจาวปลวกอยู่ตรงเนี้ย ดังนั้นเขาจะคาบอาหารมาไว้ตรงนี้แน่นอนจากนั้นมาเห็ดมันจะขึ้นแถวนี้แน่นอนโอเคทุกคนนี่แบบ เลี้ยงแบบธรรมชาติทุกคน โอเคเพื่อนๆนี่ก็คลิปของผมก็ทำ เลี้ยงปลวกนะครับเลี้ยงปลวกเพื่อเอาเห็ดปลวกเนาะ แบบธรรมชาติทุกคนให้ปลวกเขาทำงานกันเองหมายถึงให้สร้างอาณาจักรเขาเองเนาะเราก็แค่ เอาอาหารมาแลกเจ้าปลวกเพื่อไงพูดอย่างนั้นเถอะเราเอาอาหารเนี่ยเอาเจ้าปลวกเนี่ยไปทำ เป็นปุ๋ยหมักเจ้าปลวกแล้วก็ผสมกับลำแล้วเอามาให้ปลวกอีกทีที่เดิมที่เราเคยเอาไปให้เขาดูแลกันเองหมายถึงสร้างอาณาจักรเขาเองเนาะคือพูดง่ายๆคือเราเลี้ยงเขานั่นแหละเลี้ยงเขาเพื่อเอาเห็ดปลวกมาข้างหน้าโอเคทุกคนเราลองมาลุ้นกันทุกคนแต่อีกนานแน่นอนเพราะช่วงนี้ก็ปลายฝนแล้วทุกคนเรามาทำช่วงปลายฝนน่าจะเป็นนั่นแหละ อีกหลายเดือนมาถึงฤดูฝนนั่นแหละเดือนพฤษภามันน่าจะออกทุกคนเพราะว่ามันช่วงนี้มันเลยฝนไปแล้วที่เราทำ ช่วงเลยฝนทุกคนโอเคทุกคนเชื่อว่า เขาต้อง อาหารที่เราให้กินเนี่ยมันน่าจะเอาไปอาณาจักรของเขาไปเลี้ยงครอบครัวเขาว่างั้นเถอะซึ่งเอามาเยอะมากครึ่งถุงปุ๋ยเลยโอเคทุกคนเขาน่าจะได้กินเต็มที่ตอนนี้นะโอเคทุกคนยังไงก็ยังฝากกดติดตามด้วยนะครับว่าจงลุ้นด้วยกันว่า จะขึ้นไหมแต่ผมว่าเชื่อว่ามันขึ้นแน่นอนทุกคนผมมั่นใจว่าขึ้นแน่นอนโอเคทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับฟังติดตาม EP ต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ